ครั้งนะครับห้องน้ำห้องส้วมบริการพี่น้องท่านที่ ไม่รู้จักสถานที่นะครับยังไปไม่ถูก อยู่ทางทิศตะวันออกของหอระฆังนะครับ ก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ
อืม
ก็ก็ ช่วงตกแต่งสถานที่เพื่อให้ เป็นความลงตัว สมเกียรติของผู้วายชนนะครับก็ยังตกแต่งสถานที่อยู่ก็ รับประทานน้ำน้ำดื่มนะครับดื่มน้ำ เย็นๆรอนะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับเคยทำความคุณงามความดีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวิทยุสมัครเล่น เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องในชุมชน เป็น จราจรหน้าโรงเรียนนะครับอำนวยความสะดวกให้นักเรียนที่ เดินทางข้ามถนนนะครับเป็นหัวหน้าชุดต่างๆตาม งานรักษาความสงบนะครับ คุณงามความดีที่ทำไว้ จนได้เลือกเป็น สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ครับที่เป็นกับเขาที่จะแต่งพระเวทในพอคุณบอเดอร์ครับ
ปกติต้องมีเสียงพูดด้วย
แต่งพระเขาก่อนครับ
จะได้เข้าใจ
อย่างนี้ ก็ถือว่า ไม่ติดใจกันนะครับเอาตามสะดวก ของพี่น้องนะครับ ผมก็เห็นใจบางท่าน สะดวกนั่ง นะครับ จะได้ให้ทางคุณพ่อสารวัตรคำไหลดอกลังนะครับเป็นผู้กล่าวนำ ทำหน้าที่ เป็นผู้นำ ไหว้พระรับศีลนะครับพระคุณเจ้าก็จะได้สวดมาติกาบางสกุลต่อเลยนะครับ ในช่วงนี้ผมก็มอบไปทางทางคุณพ่อสารวัตรคำไหลนะครับเป็นผู้กล่าวนำเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ช่างโลดทุกคนทุกท่านนะครับเด้อ สบายดีเป็นยังพี่น้องทางฝั่งลาวและกะฝั่งไทยสุผู้สุคน เมิดสุหม่องสุบอนครับผม มื้อนี้ช่างโลดพามาดูงานฌาปนกิจศพ เอ่อระหว่างคุณพ่อชายอ่อนคำและกะคุณพ่อสมัยอ่อนคำนะครับเด้อซึ่งเพิ่นเป็นพี่กับน้องครับ และก็เสียชีวิตในวันเดียวกันครับผม
พระอาจารย์เฉลยศิลป์อภิชโวนะครับ
ไปแน่ครับจะเพิ่มเด้อกล้องเลย
พระเสวยบ้านเฮานะครับ
คนละคน
ครับหลังจากที่พระคุณเจ้าพิจารณาไตรเปิดแล้ว ผมก็จะตามด้วยไตรสายญาติเลยนะครับ กับผมก็อาจจะ รีบเร่งจนเกินไปนะครับจนเกิดความผิดพลาด ครับช่วงที่พระคุณเจ้าพิจารณาพี่น้องของเราก็พนมมือด้วยนะครับ ก็ต่อด้วยพี่น้องที่เดินทางมาจาก จังหวัดยโสธรนะครับ ญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ที่เดินทางมาร่วมงานฌาปนกิจพระคุณพ่อประสงค์ ศรีชนะนะครับขอเรียนเชิญครับผม ตามด้วยคุณแม่นางผุดผ่อง ญาติพี่น้อง ญาติผู้ใหญ่นะครับ ตามด้วยคุณพ่อประกรณ์ อุปรานะครับ ตามด้วยคุณพ่อ ทองคำสมเข้มสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคำตะกล้า ตามด้วยนางนงนุชศรีสุราช รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาแต้ครับ ลำดับต่อไป นางใจทองกลุ่มพระวงศ์นะครับ ท่านต่อไปครับนางราตรีล่าหีบขอเรียนเชิญนะครับ ลำดับต่อไป นายณรงค์สร้อยคำหลาผู้จัดการร้านพรแม่ตาลนะครับ ตามด้วยท่านผู้นำ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านหนองพวกใหญ่นะครับนางสาวประภัยร้อยพา และท่านต่อไปนางรุจิราต้น
ฟังแล้วครับ วันนี้เขาจะชักภาพนี้
ครับญาติพี่น้องก็พนมมือด้วยนะครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปัตตวายธรรมิโนอุปปัตตวานิโรธันติเตสังอุปสโมสุโข สังขารา อนันติจามริสเรตเทวหัง สัง นาติโอ จับตาเด้อพ่อใหญ่ตายเลย อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง พุทธปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังปะโปปะปังปนาวินาสันติปัญจวานังมรณสติ ปฏิสันทิติอุตราตารกนาปโรโจเรปนาวินาสันติพุทธปัสเสกัมมังกัมมสาโคหิ กัมมทายาโทกัมมโยนิกัม ปฏิสรณังยังกัมมังกริสันติตัสสะทายาโม วันนี้มันทุปัญจเหวเจตมังมันทหังกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาตาปวิสัตติเจ้าพญายมราชยมบาล เจ้าสุรกพิบาลทั้งที่อยู่รอบขอบจักรวาลอนันตจักรวาลขอได้เอาข่าวสารการกระทำบุญของฝูงผู้ขาทางมนุษย์โลก ไปบอกกล่าวเราแจ้งให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อชายอ่อนคำผู้ไหว้ส้นไปนี้ได้ อนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลกับญาติพี่น้องทั้งมนุษย์โลกด้วยเถิดเมื่อใดอนุโมทนา ส่วนกุศลแล้วก็ขอดวงวิญญาณของคุณพ่อชายอ่อนคำ จงไปสู่สุคติสุคติหากว่าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกตาเถิด โอ้
ครับ ยกต้นค่ะ ยกต้นใส่สองต้นเลย อืมใส่สองต้นมันบ่ฮอดห้าร้อยค่ะ วางหันละวางราคามันจะรับอยู่
โอกาสนี้ครับกราบนิมนต์
สังขารา
พนมมือครับ
อุปาทวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุสันติ เตสังอุปาสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามลิงสุจามลิสเล ตาเทวหังมลิสามิ นัตถิเมทสังสโย
ในสุการนะครับ เรียนเชิญครับ ท่านถัดมานะครับ คุณพ่อทองคำสมเข็มเรียนเชิญครับ คุณแม่นาง เรียนเชิญครับ นี่คือ สายญาติพี่น้องจาก อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับซึ่งเป็นพื้นเพเดิมที่คุณพ่อคำและก็ลูกๆของท่านคือกำเนิดนะครับ ลำดับถัดมานะครับเชิดชัยคำโสเรียนเชิญครับ ท่านถัดมานะครับก็จะเป็น ญาติหรือว่าเป็นคู่ดองครับ จากบ้านสร้างแก้วบักกะโหลงคือ คุณพ่อเครือถูกแบบเรียนเชิญครับ
อุปชิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริสุจามริสเล ตาเทวหังมริสา มิ นาทิเมเอตสังสโย
เจ้าคณะตำบลนาแต้เจ้าวาดวัด สะพังทอง พระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพอย่างสูงยิ่ง เรียน ท่านตีธีรยุทธรัศมี สมาชิกสภา จังหวัดสกลนครเขตอำเภอคำตะกล้า ท่านสุภมิตรกองวง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาแต้ และ พี่น้องที่เคารพเคารพรักทุกท่าน กระผมนายปราโมทไพรบนซึ่งวันนี้ ก็ได้รับมอบหมายจากทางเจ้าภาพ ให้เป็นผู้ลำดับนำเรียนพิธีการ พร้อมทั้งการนำเรียนประวัติโดยย่อ ของคุณพ่อ สมัยอ่อนคำผู้วายชนครับ คุณพ่อสมัยอ่อนคำเกิดเมื่อวันที่เก้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่บ้านเที่ยงนาเรียง ตำบลคำน้ำสร้าง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร โดยเป็นบุตรของคุณพ่อคำอ่อนคำและคุณแม่นูอ่อนคำ มีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด สิบสาม คนประกอบด้วย ท่านที่หนึ่ง คุณแม่ทองอ่อนคำยังมีชีวิตอยู่ ท่านที่สอง คุณแม่หนูอ่อนคำ ยังมีชีวิตอยู่ ท่านที่สามคุณพ่อชายอ่อนคำผู้วายชน ในวันนี้นะครับ ท่านที่สี่ คุณแม่ชาโสตวงศ์เสียชีวิตแล้ว ท่านที่ห้า คุณพ่อพุทธาอ่อนคำ ยังมีชีวิตอยู่ ท่านที่หก คุณแม่แหลมปานัง เสียชีวิตแล้ว ท่านที่เจ็ด คุณแม่แต้ม พรหมสุริ ยังมีชีวิตอยู่ ท่านที่เก้า คุณแม่ผัน พุทธเสน เสียชีวิตแล้ว ท่านที่สิบ คุณพ่อสนั่นอ่อนคำเสียชีวิตแล้ว ท่านที่สิบเอ็ด คุณแม่สุดใจโคตรชมพู ยังมีชีวิตอยู่ ท่านที่สิบสอง คุณพ่ออุทัยอ่อนคำ เสียชีวิตแล้ว แล้วก็ ท่านสุดท้ายนะครับผู้วายชนในวันนี้พร้อมกับพี่ชายก็คือคุณพ่อสมัยอ่อนคำนะครับ การศึกษา เมื่อ คุณพ่อคุณแม่คือคุณพ่อ คำอ่อนคำและคุณแม่นูอ่อนคำได้อพยพ มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่บ้านหนองพอกใหญ่สมัยนั้นนะครับคุณพ่อสมัยก็ได้เข้ารับการ เล่าเรียนศึกษา จบเกณฑ์ภาคบังคับคือชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ชีวิตสมรสครองเรือน คุณพ่อสมัยอ่อนคำสมรสกับคุณแม่ละมุนอ่อนคำ มีบุตรธิดาสี่คนประกอบด้วย หนึ่ง นายไกรสอนอ่อนคำ สอง นางสาววลัยพรอ่อนคำ สาม นายธีรยุทธ์อ่อนคำ สี่ นางสาวสิริยากรอ่อนคำ การประกอบอาชีพและสถานะทางสังคม คุณพ่อสมัยอ่อนคำ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาทำไร่ และก็มีความรู้เชิงช่างครับ คือสามารถซ่อมดัดแปลงต่อรถนวดข้าวซึ่งเป็นอาชีพเสริมของท่าน ในส่วนของการรับใช้ชาติและสังคมนะครับเมื่ออายุครบเกณฑ์ คุณพ่อสมัยอ่อนคำก็เข้ารับการตรวจเลือกทหารซึ่งท่านก็โชคดีจับได้ใบแดงนะครับเป็นผู้ที่ได้อุทิศตนในการรับใช้ชาติจนปลดประจำการครับ และก็ ในสถานะอีกสถานะหนึ่งคือท่านได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาแต้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปกติคุณพ่อสมัยนะครับเป็นบุคคลที่ มีนิสัย สนุกสนานร่าเริงและก็เป็นผู้ที่มีจิตอาสาคือท่านก็ได้เคยช่วยสังคม ไม่ว่าก็จะเป็นการ ดำรงตำแหน่งเป็นอปพรและก็อาสาสมัครตำรวจ ซึ่งภาพที่เคยเห็นคือในช่วงเช้านะครับท่านก็จะเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆที่เดินทางไปโรงเรียนชุมชน เป็นการอำนวยในความสะดวกในการห้ามรถการช่วยเด็กข้ามถนนนะครับซึ่งถือว่าท่านก็เป็นผู้มีจิตอาสาเป็นอย่างสูงนะครับ ในด้านการเจ็บป่วยนะครับโดยปกติคุณพ่อก็เป็นบุคคลที่มีสุขภาพแข็งแรงมาตลอดนะครับเป็นคนชอบสนุกสนานชอบกินดื่มมีเพื่อนฝูงมากนะครับ แต่เมื่อ ไม่นานมานะครับท่านคุณพ่อก็มีอาการรู้สึกว่าเหนื่อยหอบเหนื่อยง่ายนะครับ จึงได้เข้ารับการรักษาตรวจ ซึ่งทางแพทย์ได้ทำการตรวจพบว่ามีการเกิดพังผืดในปอดนะครับ ซึ่งทางคู่ชีวิตของท่าน และก็ลูกๆก็ได้ทำการรักษาอาการเรื่อยมา ล่วงมาถึงวันที่เก้า กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ คุณพ่อสมัยอ่อนคำ ก็ได้สิ้นลมหายใจไปอย่างสงบ โดยมีสิริอายุรวม หกสิบเอ็ด ปี ซึ่ง การสูญเสียในครั้งนี้ครับก็ยังนำความเสียใจความเศร้าโศก มายังผู้ที่ ท่านได้รู้จักคุ้นเคยหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องตลอดถึงญาติญาตินะครับซึ่ง มันก็เป็นเรื่องปกติของสัจธรรมนะครับของพุทธศาสนาที่ว่า ชีวิตเกิดมาก็มี การเกิดการตั้งอยู่การดับไปเป็นสรณะนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งหรือยืนหนึ่งนาทีเพื่อเป็นการ อุทิศส่วนกุศลน้อมส่งดวงวิญญาณให้ของคุณพ่อสมัย อ่อนคำให้ไปถึงภพภูมิที่ดีในสัมปรายภพเป็นเวลาชั่วครู่หนึ่งครับเรียนเชิญครับ
ขวดน้ำเด้ ติด
ในโอกาสนี้ครับก็กราบนิมนต์
ติด ขวดน้ำญาตินะ
ท่านพระครูสุวรรณรัตนาธร
ขวดน้ำญาติ
เจ้าคณะตำบลนาแต้เจ้าอาวาสวัดสะพังทอง
วางไว้เบิดวางไว้แน่
เป็นประธานในพิธีสงฆ์ในการพิจารณาแล้วก็ไปพนมมือครับ
ราอุปัตถวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรชันติเตสังมุปัสสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริสุจามริเส ตเทวังมริสามินัตติเมเอตสังสโย อาเตรียมรับพรเด้อ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ปาโปปาปังปนาวินาสันติปัญจวานังมรณังจุติปฏิสันทิติอุทธราธารากันนภโรโจเรปนาวินาสันติ พุทธปัสเสกมังกัมมสาโกมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุ กัมมปฏิสรนังยังกัมมังกริสันติตัสสะทายโมปนิมันทุปัญจเหวเจตมัง มันทหังกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาธาภวิสันติเจ้าพญายมราชยมพบาล เจ้าตุลกพิบาลทั้งสี่อยู่รอบขอบจักรวาลอนันตจักรวาลขอได้เอาข่าวสารการกระทำบุญของฝูงผู้ขาทั้งมนุษย์โลกนี่ ไปบอกกล่าวเหล่าแจ้งให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อสมัยอ่อนคำผู้ไหว้ชนเป็นนิได้อนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลด้วยเถิด เมื่ออนุโมทนาแล้วก็ขอดวงวิญญาณคุณพ่อสมัยจงไปสู่สุคติสุคติหากว่าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปผู้ข้าเถินสาธุ อ
อนิจจา
วัฏสังขารา
วัฏสังขารา
อุปัฏฐวะ
อุปัฏฐวะ
ยะธัมมิโน
ยะธัมมิโน
อุปชิตวา
อุปชิตวา
นิโรชันติ
นิโรชันติ
เตสัง
เตสัง
วูปะสโมสุโข
สุโข
รา
วัฏสังขารา
อุปัฏฐวะ
อุปัฏฐวะ
ยะธัมมิโน
ยะธัมมิโน
อุปชิตวา
อุปชิตวา
นิโรชันติ
นิโรชันติ
เตสัง
เตสัง
วูปะสโมสุโข
แพร่ระบาดยังไม่ลดเท่าไหร่ ครับ เสร็จจากการวางดอกไม้จันทร์นะครับทางเจ้าภาพก็ได้เตรียมของชำร่วย ไว้ ที่ โต๊ะที่ทางเจ้าภาพได้เตรียมไว้นะครับ สำหรับ เสร็จจากการนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับทุกท่าน ก็มีสองงานนะครับ ซึ่ง เท่าที่ได้ปรึกษาหารือกับ ทางพระคุณเจ้า ท่านก็จะแบ่ง คณะของพระคุณเจ้าเป็นเป็นสองคณะครับเพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับ ว่า
ไปกับไปทั้งกันอยู่เนาะ รถกับสองอัน ทางไม้ผมก็มีอยู่พวกเราอ่อน ว่างข้างหลังเจ้าก็ได้ผมยังกว้าง
เอาไว้ข้างหัวมันนอนก็ได้
ขอกายหุ่นตัวกายหุ่นกาย ตัวไปหาไอ้ป้องไปย่างหาไอ้ป้อง ไปย่างหาไอ้ป้องมัน เอา ไปแล้วพูดแล้วครับไปพี่พี่พี่แจ้งแจ้ง
เต็งไว้เต็งไว้เต็งไว้
โอ้ลืมยกเสานี่แล้ว
หอดลงไปหอดลงไปเออ หอดไป หอดไป บ่หอดซื้อไป หอดไปหอดไปหอดรอบหอดรอบหอดรอบรอบไป รอบไปเดี๋ยวก่อนนั้นก่อนนั้นแล้วทุกคน แล้วแล้วบ่ เอาใส่เอาใส่เอาใส่ ตัวนั้นก็เอาใส่ บ่ได้ซิกบ่ได้ซิกบ่ต้องอันนั้นเลยเพราะว่าบ่ได้เข้าอันนั้นเอาลูก อินเลย
ห่วยคือเจ้าของ
เดี๋ยวนะพอเข้าอยู่
<laughs>
เอาใส่เลย
เอาจุดตุ้ม
เอาใส่เลย
นี่
มาเบิ่งเวลาแล้ว
ว่าคนมีเวลา
โอ้โหห้าโมงสิบเก้า
อืม
โอ้โหเกือบได้ดอก้
โอ มึงจูดกูบอกเลยว่าแล้ว
จูดกูบ่ติด
เออมึงจูดกูบอก
มึงอยากกูบ่ใหม่
อืม อืม
เบิดแล้ววะแล้วเจ้าเอากาแฟก่อนไปไปไหนล่ะเจ้าจู่ๆฮ้อนบ่ โอ้ย
สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับที่เป็นกำลังใจพ้อกันคลิปใหม่มื้อหน้าครับ ในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนทุกๆคน เด้อครับเด้อขอบคุณและสวัสดีครับ